สวัสดีครับ สรุปผลการแข่งขันรายการ British Open สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน ณ Mattioli Arena เมือง Leicester ประเทศอังกฤษ รูปแบบการแข่งขัน British Open ใช้วิธีการจับสลากประกบคู่ในแต่ละรอบตั้งแต่รอบแรกไปจนถึงรอบรองชนะเลิศ แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบสาม มาร์ค เจ วิลเลียมส์เอาชนะมาร์ค เซลบี้ สิบต่อเจ็ด เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ แต้ม เตียวกัวตง เงินรางวัลแชมป์ หนึ่งแสน ปอนด์ รองแชมป์ สี่หมื่นห้าพัน ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด ห้าพัน ปอนด์ ผลแข่งวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบคัดเลือกใช้ระบบ สี่ในเจ็ด เฟรม เตียวกัวตงเอาชนะฮวงเจียหาว สี่ต่อสอง เฟรม ลิมก๊กเหลียงเอาชนะแอนโทนี แฮมิลตัน สี่ต่อหนึ่ง เฟรม สจวตบิงแฮมเอาชนะเหอก้วยเฉียง สี่ต่อสาม เฟรม สแตนมูดี้เอาชนะโจโอคอนเนอร์ สี่ต่อสอง เฟรม หยวนซิจุนเอาชนะเจมี่โจนส์ สี่ต่อสอง เฟรม ฮมัดมีอาเอาชนะหวังยู่เฉิน สี่ต่อสอง เฟรม มาโกฟูเอาชนะโจซัวโทมอน สี่ต่อหนึ่ง เฟรม หลงเจ๋อฮวงเอาชนะเลียมพูเลน สี่ต่อศูนย์ เฟรม อัลฟี่เบอร์เดนเอาชนะแอนดิวฮิกกินสัน สี่ต่อสาม เฟรม แอนโทนีโควอนสกี้เอาชนะเดนเนเวลส์ สี่ต่อหนึ่ง เฟรม เบนบูลัสตันเอาชนะแมทธิวเซล สี่ต่อสาม เฟรม ซันนี่สายล่อฟ้า Akani Songsermsawad เอาชนะเดนเนนบูเมอร์สลีย์ สี่ต่อศูนย์ เฟรม ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน รับเงินรางวัล สามพัน ปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนผู้ที่ตกรอบคัดเลือก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน ไม่มีเงินรางวัล และปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แต้ม หมูปากน้ำ นพพล แสงคำ ในนัดที่เอาชนะโจเพอร์รี่ สี่ต่อสาม เฟรม รอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน รายการนี้รูปแบบการแข่งขันเป็นการจับฉลากประกบคู่แข่งขัน ตั้งแต่รอบแรกจนไปถึงรอบรองชนะเลิศ โดยไม่มีการจัดทำผังตารางการแข่งขัน โดยรอบ หกสิบสี่ คน จะจับฉลากหลังจากการแข่งขันรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนเสร็จสิ้น ไฮไลท์โปรแกรมถัดไปวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนุกเกอร์รายการ British Open สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน วันสุดท้าย ณ Mattioli Arena เมือง Leicester ประเทศอังกฤษ มีนักสนุกเกอร์มากหน้าหลายตาลงแข่งมากมาย และมีคู่เด่นในแต่ละช่วง รอบเวลา สี่โมงเย็น สาวน้อยหนึ่งเดียวจากจีน ไปยู่หลู จะแทงฮึดสู้วัยรุ่นสมัครเล่น ไซมอน แบ็คเวล รอบเวลาหนึ่งทุ่มตรง ส่งใจเชียร์ ใบพัด ศรีราชา สิริภาพร นวลทคำจันทร์ จะแทงสู้ฟัดกับกุมารจีน อู่อี้เจ๋อ รอบเวลาสี่ทุ่ม วัยเก๋าเจอกัน แปมดอทพบแมทธิวสตีเวน รอบเวลาตีหนึ่ง คนมีเครามาดวลคิว ล็อบบี้วิลเลียมส์พบแจ็คสันเพจ ส่วนนักสนุกเกอร์ขวัญใจชาวไทยคนสุดท้าย วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แข่งขันสนามหลักรอบคัดเลือกใช้ระบบ สี่ในเจ็ด เฟรม ควิดคิวเฮ้าส์พบรอนนี่โอซูลิแวน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ